คลิปนี้นะครับเราจะมาทำแรงที่สุดของอีชา อีชาเป็นตัวละครประเภท mage ที่ใช้น้อง furball ช่วยไปโจมตีเป็นหลัก มาดูกันว่าออกของแบบไหนแรงที่สุดสำหรับ rune นะครับผมก็ใช้จอ88ทั่วๆไปนะครับแล้วก็ใช้พลังแฝงตามนี้เลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่ามีไอเทมอะไรบ้าง ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าทำไมคลิปนี้ผมถึงมาทำอีชา ก็เพราะว่าคลิปนี้เรามีสปอนเข้าครับผม แรงที่สุดของโทปาสโทปาสใครอะตัวละครใหม่ 5 ดาวประเภทไฟ แพทล่าสังหารที่โคตรน่ารัก ร่าเริงสดใส ฉลาดเป็นกฎจาก HonkaiStarRail มาพร้อมกับนัมบี้สัตว์เลี้ยงคู่ใจ ที่จะออกมาช่วยสนับสนุนการโจมตี เหมือนกับ furball ของน้องอีชา ดูสิ โคตรน่ารัก และในเวอร์ชั่นใหม่ 1.4 นี้ มีทั้งกิจกรรมพิเศษอย่าง แนวรบอีเทเรียม ที่สามารถนำ monster ที่ชื่นชอบมาประลองกันได้ มีทั้งเนื้อเรื่องใหม่ login ครบ 7 วัน รับ warp ฟรี 10 ครั้ง และคลิปนี้ผมมีแจก 50 Stellar Jade ขึ้นเลย HonkaiStarRail เกม RPG แฟนตาซีตะลุยกาแล็กซี่ multi-platform ที่เข้าใจง่ายและเต็มไปด้วยกลยุทธ์ ตัวละครที่มีเอกลักษณ์เรื่องราว และเสน่ห์เฉพาะตัวมากกว่า 30 ตัว เกม free to play ข้ามแพลตฟอร์ม สามารถเล่นได้ทั้ง PC และมือถือ และล่าสุดเปิดตัวบน PlayStation 5 และนี่เป็นโอกาสเหมาะที่คุณจะต้องโหลดมันเล่น HonkaiStarRail เอาละครับ เข้าสู่ช่วงไอเทมกันต่อสำหรับกระสอบทรายในวันนี้ของเรานะครับ ก็เป็นแกล็กนะครับที่มีกันเวท1ชิ้นนะครับ แล้วก็มีของแท้งชนิดอื่นๆร่วมด้วยฮะแกล็กตัวนี้ครับมีเลือด 16,729 ครับ และมีเกราะกันเวท 671 หน่วยครับสำหรับชิ้นแรกของเรานะครับ ก็เป็นรองเท้าเจาะเวทอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันทีละชิ้นดีกว่าว่าชิ้นไหนจะแรงที่สุดครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจาก Staff of Null แล้วกัน 3 2 1 เริ่ม ชึบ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 ทำเวลาไป 14.02 วิครับ ไปดูชิ้นต่อไปอย่าง Evil Secret ครับ 14.55 ครับ Staff Null ดีกว่าครับ เพราะว่าเป็นแก๊กตอน late game และมีการเวทแล้วนะครับ เรามาลองเป็น Boomstick กันครับ เริ่ม 17.26 ครับผม Boomstick ยังไม่แรงนะครับ เพราะว่าแก๊กมีเกาะกันเวทเยอะเกินไปครับ ชิ้นแรกนะครับที่ดีที่สุดนะครับในการ test ครั้งนี้ครับคือ Staff of Null ครับ แต่อย่าลืมนะครับเพราะแก๊กตัวนี้มีเกาะกันเวทเยอะมากๆนะครับ ชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาลอง Evil Secret กันดูครับ 3 2 1 เริ่ม 10.97 ครับ ลดมาตั้ง 4 วิเลยนะครับ Boomstick ครับ เริ่ม 12.21 ครับมงกุฎครับเริ่ม 10.14 ครับไวกว่า Evil Secret นิดนึง Survive Header ครับเริ่ม 11.77 ครับและชิ้นที่ 3 ที่แรงที่สุดเลยครับคือมงกุฎครับไปชิ้นที่ 4 กันครับเริ่มที่ Evil Secret ครับไป 7.65 ครับ Boomstick ครับไป 8.77 ครับดาบแซดครับไป 7.89 ครับและชิ้นที่แรงที่สุดครับคือ Evil Secret ครับมาดูชิ้นที่ 5 กันครับว่าจะเป็นอะไรครับเริ่มจาก Boomstick ครับไป 6.33 ครับ Boomstick ครับ Survive Header ครับไป 5.93 ครับอาโกนี่ครับไป 6.34 ครับอาโกนี่ต่อไปครับหนังสือเวทครับไป 5.78 ครับเร็วที่สุดคือหนังสือเวทครับเดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นอะไรครับเริ่มที่ Boomstick ครับไปครับ 5.18 ครับ Boomstick ด้วยความที่เป็นอีชานะครับเราจะออกหนังสือเวทอีกเล่มหนึ่งนะครับไป 4.64 ครับผมและนี่ครับคือเซตไอเทมที่แรงที่สุดครับและถ้าเราขายรองเท้าแล้วครับชิ้นไหนจะแรงที่สุดครับเริ่มจาก Boomstick นะครับไป 4.34 ครับดาบแซดครับไป 4.50 ครับลองเป็นหนังสือ3เล่มกันดูฮะ3 2 1 ไป 4.20 ครับหนังสือ3เล่มไวที่สุดครับเพราะเฟอร์บอลนะครับจะแก่งขึ้นตามพลังเวทที่มีนะครับผมดังนั้นครับเซตที่แรงที่สุดของอีชาครับมีดังนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองเล่นในเกมจริงดูครับว่าจะเป็นยังไงครับไปดูกัน และตอนนี้ครับผมก็ได้ชิ้นแรกนะครับนั่นคือรองเท้าเจาะเวทนะครับมาดูกันว่าจะช่วยทำให้เฟอร์บอลผมแรงขึ้นขนาดไหนไหนตดซิตดซิถึงว่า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 ถึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะตบอยู่ตบอยู่
มีหญ้าเยอะ นี่ไง นั้นมีฟิกเกอร์นะเอาตายได้เลย
ตบอยู่โอเคชึบชึบชึบกัน
นี่ไง
แล้วไม่กูไม่ได้คิวอ่ะ พี่มี ulti แล้วพี่มี
6วิมีตด
ulti แล้วเอ้ยเอ้ยมันมั่วเนี่ยมันมั่วเนี่ย
สวนสวนสวนโดดสวนโดดสวน
ปึ๊บปึ๊บขังขังขัง
เออลองมันดึงนะ
นี่ตีขวางทางขวางทาง
เฮ้ยกดได้กดได้
ขวางทางสตันต่อแล้วก็ต่อ
ต่อต่อต่อ ตายเอาตาย
ต่อเอาต่อ เอาเรื่องว่ะ และตอนนี้ครับผมก็ได้ Evil Secret แล้วครับเดี๋ยวผมจะไปลองให้เฟอร์บอลตีดูนะว่า Evil จะแรงขนาดไหน และมาแล้วจังหวะนี้ปาเฟอร์บอลไปเฟอร์บอลตีอยู่ stun ใส่หนึ่งทีเฟอร์บอลเจ็บอ้อยไปได้ปาใส่เฟอร์บอลไล่ตบมันขังขังขัง
ดีมา เฮ้ยโดนดูดโดนดูด มีตันมีตัน
เออ เออเออเอาเรื่องเนี่ยทำเป็นเล่นชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นมงกุฎนะครับเสริมพลังเวทให้กับเฟอร์บอลครับผมคิดว่าท่าหนึ่งมันยังอยู่ถ้ามันปาท่าหนึ่งไป
เออ อุ้ย อะไรอ่ะ
และตอนนี้ครับผมได้มงกุฎแล้วครับและผมจะฟิกเข้าไปขังมันปึ๊บ
อุ้ยอ้อยโลอ่ะ
solo kill กาลี เอาเรื่องอุ้ยแรงอยู่นะแป๊บเดียวกาลีตายเลยนะชุดเดียว ชิ้นต่อไปของเราครับจะเป็นหนังสือเวทครับฟาร์มมาต่อไปยาวๆ
ให้ทำอะไรวะพี่ให้ทำอะไร
เนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยตรงกลางเนี่ย
มับเข้า มับเข้าให้เอ้า
ฮะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไฮไลท์เลยอันนี้ไฮไลท์เลยอันนี้ไฮไลท์เลย
ไอ้นี่ใครวะ
ครับ
เอาละครับตอนนี้ครับผมก็ได้หนังสือเวทแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแรงขึ้นขนาดไหนครับผมว่าตอนนี้ก็เริ่มแรงแล้วนะ และผมมาฝังเข้าให้ปาใส่แปะเรียบร้อยหนึ่งตัว
โอ้ยเหี้ยแรงแรงแรง
โอ้พี่
ยอม
แรงจัด
เคียวไอ้เคียวหา
ชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพยายามขึ้นสตาฟนะครับ
แล้วเมื่อไหร่พี่มันสู้
อุ้ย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 เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ไหม
เอาเหรอเอ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอน้องไล่มันน้อง
ตายนะ
น้องไล่มัน
เดี๋ยวโดนมันส่วน ไม่เคลียร์
และตอนนี้ครับผมได้ Staff of Doom เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามีเจาะเวทครบแล้วที่เราอยากได้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะแรงขึ้นขนาดไหนครับผมมาตรงกลางตรงกลางนี้มีไฟแน่นอนและผมมาแล้วจังหวะนี้ยังไงปาท่าหนึ่งใส่ไม่โดนใครแต่ว่าตีธรรมดาไปคล้องใส่ทางด้านของแก๊ก
โอ้โห ล้างละ อันติ มันไก่หมดแล้วมันไก่หมดแล้ว
ตบแก๊กหนึ่งที แต่ตรงนี้ยังไงมองมองอยู่เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องฮู้ร้องฮู้
โอ๊ยอ้าว
ร้องฮู้ตีหน่อยเฟอร์บอลเฟอร์บอลตีมันตีมันกูตีเองก็ได้โอ๊ยจะตาย โอ้เมื่อกี้มันแบบอยู่ในแบบว่าคือนั่นคือนี่นะเฟอร์บอลเดินอ้อมไปอ้อมมานะครับไม่ทันได้ทำอะไร
หึ
กาลีปรับของใส่ปุ๊บทุบกาลี stun ใส่เรียบร้อยหนึ่งตัวเอ้ยโอ้โห เฮ้ยผมได้2 kill เลย โอ้เมื่อกี้ damage จากเฟอร์บอลเยอะมากเลยนะคือถ้าไม่มีอ้อยมาผมว่าผมเก็บ2สบายสบายเลยเมื่อกี้
บ้านคนหนึ่ง
เออได้เดี๋ยวตีบ้านให้เดี๋ยวตีบ้านให้
โอเคครบแล้วครบแล้ว และตอนนี้ครับผมก็ได้สมุดเขียวเล่มที่2แล้วนะครับของเต็มเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงที่สุดของอีชาจะเป็นไงครับมา
ดักเลย
พร้อมยังน้องๆ
ดิวไปเลยดิวดิวดิววิเป็ดไปเลยมึงสองคนเลย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย stun หน่อย stun หน่อย อุ้ยเยอะ
เอ้ยเอ้
โอ้ยชิบ
สัตว์
ยเยอะเยอะเยอะ
หายแล้ว
เยอะสัตว์ปึ๊บดึงมาตีไปน้องเฟอร์บอล
อยู่ไหนวะ
น้องเฟอร์บอลตีไปเฟอร์บอลไม่ตีเฟอร์บอลไม่ตีไอ้เจ้าเอ้ยออก
มาไม่ตีพี่
อยู่ไหนกัน
มาก่อน เฟอร์บอลตีหน่อยเฟอร์บอลตีหน่อยอุ้ยแต่แรงจัดแรงจัดโอ้
โอ้
เฟอร์บอลตีอ้อยโคตรแรงตีมันน้องตีมันตีแก๊กตีแก๊ก
ผมมีตายผมมีตาย
ยังไงยังไงตัวนี้
ลองมาลัด
ไปอีกพี่ไปอีกอย่าหยุด
มันไม่ไหววะมันไม่ไหวกับพี่วะมันไม่ไหวกับพี่หรอกไม่มี flick
เออ
อุ้ย เดี๋ยวผมจะพยายามขายรองเท้าขึ้นหนังสือเวทอีกเล่มนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตึกตึกตึกโอเดินช้าเหลือเกิน
โอ้
เอาเลย
นี่
เอาเลยกำลังไปและวางเฟอร์บอลไปปุ๊บขังสองตบหนึ่งตบ
จ่ายมาแล้วมันจ่ายมาแล้ว
ตบตัวนั้นตบถึงไหมตัวนี้ปับตบไปน้อง
ล้างล้าง หนึ่งสองสามบัมช่วยด้วยช่วยด้วย
เรียบร้อยเรียบร
นี่ไง้
อยโอ้ยแล้วกันดั้มเรากำลังจะมาเอ้ยน้องกำลังจะตาย
เหลือ M16 เหลือ M16
ช็อตนี้พี่เองปับ
เฮ้ยอะไร
ปับตบไปเฮ้ยมันตบไปถึง
นี่ไง
ขังไปตบไปแปะแปะ ตบไปน้องตบไปเฟอร์บอลตบไป
ไอ้เฟอร์บอลไม่ตีสักที
ตบไป ตบไป
เออ
โอ้โหตีบ้าคนแรงเลยเหี้ย
อะไรวะ
และนี่คือแรงที่สุดของเฟอร์บอลครับบ๊ายบาย
ฮะเฟอร์บอล
ไม่ใช่แรงที่สุดของอีชานะ